สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้ก็นะครับอยู่ในแอป Youpik นะครับ ก็มาดูแคมเปญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่ให้เงินสำหรับ Youpikker ใหม่เนี่ยนะครับ ห้าพัน เลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เมื่อ สิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้ให้เล่นอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ก็กิจกรรมนี้สำหรับ Youpikker ใหม่นะครับ ที่เป็น Basic Youpikker ก็คือคนที่เพิ่งเป็น Youpikker นั่นเองนะครับ หรือจะเป็น Youpikker มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นสถานะ Basic อยู่นะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Basic นะครับ เป็น วี หนึ่ง Basic อันนี้ก็คือทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น วี สอง Super หรือว่า วี สาม Ultimate แบบผมเนี่ยจะไม่สามารถที่จะรับ เงินตรงนี้ได้นะครับผม ก็ใครที่เพิ่งจะเป็น Basic หรือว่ายังเป็น Basic อยู่เนี่ยนะครับ กิจกรรมนี้ก็ เล่นได้นะครับ มีรางวัลให้ ห้าพัน นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งาน youpik นะครับ แล้วก็อยากรับเงินกิจกรรม ห้าพัน ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็น Youpikker ก่อนนะครับผม โดยวิธีการเป็น Youpikker เนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับ ก็ชื่อคลิปเขียนว่าวิธีปลดล็อกเป็น Youpikker นะครับ วิธีสมัครด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมนี้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลตรงอื่นนะครับ วันนี้ผมก็อาจจะยังไม่ได้กล่าวนะครับ มาดูกิจกรรมนี้กันนะครับ อ่า นี่เป็นกิจกรรมนะครับ การันตี income ห้าพัน นะครับ ก็คือถ้าเราทำครบตรงนี้เนี่ย ห้าพัน เราจะได้แน่นอนนะครับ ภายใน สามสิบ วันนะครับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขเนี่ยนะครับ มี สาม อย่างนะครับผม ก็คือ อ่า ชวนเพื่อนล็อกอินวันละ สาม คนนะครับ ใครก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ ไม่มีเพื่อนเยอะอะไรมากมาย เราก็ไปแชร์ตามกลุ่มนะครับ วันหนึ่งสามคนเนี่ย ไม่น่าจะยากนะครับ ก็คือวันหนึ่งแค่ล็อกอินเฉยๆนะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับ สมัครเข้ามาใช้งานนั่นแหละนะครับ อ่า นะครับ สามคนนะครับผม ก็ทำวันละ สาม คนนะครับ หรือว่ารายเดือนเนี่ยให้ได้ เก้าสิบ คนนั่นเองนะครับ ก็คือยันวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ สินค้าเนี่ยวันละ สิบ ครั้งนะครับ อันนี้คือเราทำได้อยู่แล้วนะครับผม ก็คือถ้า อ่า สามสิบ วันเนี่ยมันก็จะ สามร้อย ครั้งพอดีนะครับ หรือว่ารายเดือนให้ครบ สามร้อย ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะค่อนข้าง advance นิดนึงนะครับ ในข้อสามก็คือเราต้องทำคอมมิชชั่นให้ได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือเราทำ dropship ให้ครบวันละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ เอาสินค้าไปแชร์ขายนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ให้ได้วันละร้อยประมาณนี้นะครับ หรือว่ารายเดือนเนี่ยให้ได้ สามพัน นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะได้เงิน สามพัน ตรงนี้ไปด้วยนะครับ คือถ้าเราทำครบ สาม ข้อนี้เนี่ยเราก็จะให้เขา youpik เนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ ก็คือคอมมิชชั่นที่ในข้อสามเนี่ยนะครับ อ่า อันที่ยากก็คืออันนี้แหละนะครับผม แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามาทำแอป youpik เนี่ยนะครับ อ่า การที่เราจะทำแอป youpik ก็คือเรามาทำ dropship อยู่แล้วนะครับ เราก็ควรมีรายได้อยู่แล้วทุกวันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทาง youpik ก็เหมือนว่ากระตุ้นให้เราเกิดรายได้ด้วยนะครับผม ก็คือเราก็จะได้รายได้ด้วยวันละร้อยตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำตามนี้ หรือรายเดือนเนี่ย สามพัน เหรียญหรือว่า สามพัน คอมมิชชั่นเนี่ยคือเราก็ได้อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้ว youpik ก็ให้อีก ห้าพัน นะครับ เหมือนว่าเราได้เป็น แปดพัน เลยนะครับ แต่ว่าเราจะทำเกินวันละร้อยก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไรตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะได้รับ ห้าพัน เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะ ประมวลผลนะครับแล้วก็รอยืนยันนะครับน่าจะหลังจบกิจกรรมนะครับผมตรงนี้ก็ลองดูนะครับ คอมมิชชั่นวันละร้อยนะครับก็ไม่ยากนะครับผมหาสินค้าที่มีคอมมิชชั่นสูงแชร์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นสินค้าที่ ขายไวๆนะครับเส้นสินค้าที่ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับก็คอมมิชชั่นก็โอเคอยู่นะครับ หรือจะเป็นสินค้าด้านล่างตรงนี้ก็ มีให้เลือกมากมายนะครับตรงนี้ก็เนี่ยฮะสินค้านี้อาจจะขายยากหน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ดูราคาที่มันไม่สูงมากนะครับหรือถ้าอยากได้คอมมิชชั่นสูงจริงๆเนี่ยนะครับเลื่อนมาที่หน้า Youpikker เลยครับมาดูที่สินค้า Youpik Choice นะครับราคาก็จะราคากลางๆนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่คอมมิชชั่นเนี่ย ชิ้นเดียวก็คือได้อ่าได้หนึ่งร้อยนะเกินแน่นอนนะครับผมมันจะชิ้นละประมาณ สองร้อยถึงหกร้อยอะครับสำหรับสินค้า Youpik Choice นะครับก็คือเป็นสินค้าชิ้นแรกนะครับที่เราต้องซื้อเพื่อเป็น Youpikker นั่นเองนะครับเราจะขายในชิ้นนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ก็คือกิจกรรมนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยเล่นไม่ได้เพราะว่าผมเป็น วี สาม Ultimate นะครับแต่ใครเป็น อ่า วี หนึ่ง Basic Youpikker เนี่ยนะครับผมสามารถนำเงินตรงนี้ ห้าพัน ได้นะครับผมตรงนี้ก็คือเป็น Youpikker เนี่ยนะครับเราซื้อสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปใช้งานนะครับเพื่อปลดล็อกเป็น Youpikker นะครับและตรงนี้เนี่ยนะครับทำกิจกรรมตรงนี้ถ้าถ้าได้เนี่ยก็คือได้ไปเลย ห้าพัน นะครับหรือถ้าไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในแต่ละวันที่เราทำเงินไปเนี่ยเราก็ได้กำไรจากตรงนั้นมาด้วยเช่นกันนะครับแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับการที่ สำหรับกิจกรรมในข้อหนึ่งเนี่ยจะมีข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่าให้ชวนเพื่อนเข้ามาล็อกอินใช่ไหมครับก็ให้ใช้กิจกรรม Happy Pocket เนี่ยเอาไปร่วมเล่นด้วยได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรม Happy Pocket เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะรับเงินวันละห้าร้อยได้อีกด้วยนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยเราต้องให้เพื่อนล็อกอินผ่านลิงก์ของเรานะครับซึ่งมันก็เข้าเงื่อนไขในในกิจกรรม ห้าพัน อันแรกด้วยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปให้เพื่อนกดเข้ามาก็ได้นะครับก็คือถ้าเพื่อนกดเข้ามาผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเพิ่มเข้าไปในซองอันนี้ด้วยนะครับถ้าวันไหนที่เราทำเต็มห้าร้อยเนี่ยเราก็ได้รับเงินห้าร้อยทันทีเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องรอนะครับรับและได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้เนี่ยเราก็ยังมี เข้ากิจกรรม ห้าพัน อีกนะครับผมตัวนี้ก็เอาไปเชื่อมต่อเล่นกันได้นะครับ ส่วนคอมมิชชั่นนะครับก็แล้วแต่เรานะครับทำวันละเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็คอมมิชชั่นไปโดยประมาณเจ็ดร้อยนะครับก็ถ้าเป็น Basic Youpikker เนี่ยก็คือเข้าเงื่อนไขแล้วเพราะว่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำเนี่ยคือวันละร้อยเท่านั้นนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เล่นกันได้อยู่ยาวๆเลยนะครับห้ามพลาดเลยกิจกรรมนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะนำแคมเปญกิจกรรมมาอัปเดตให้ตลอดนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่ผมได้อัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ